สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังที่ช่องไร่ปลื้มนะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะ เนื่องจากว่าช่วงนี้กำลังขายผักดีนะครับ ขายต้นไม้ดี วันนี้ผมก็เลยถือโอกาส จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ คัดต้นไม้หรือว่าคัดผักนะครับ ให้ลูกค้า และก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการเรียงต้นไม้ขึ้นรถนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะฮะ เดี๋ยววันนี้ ก็มาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ อันนี้นะครับนี่ก็จะเป็น ต้นดาวเรืองที่ผมได้ทำการคัดไว้นะฮะ ก่อนที่เราจะนำส่งลูกค้านะครับ เราก็จะทำการแต่งนะครับ แต่งใบที่เหลืองๆออกก่อน เพื่อความสวยงามนะครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ นี่นะฮะแบบนี้นะครับ มันก็จะมีต้นนึงก็จะมีแค่ประมาณ 2-3 ใบนะครับ ที่เราต้องแต่งออก มันก็จะทำให้ดูสวยงาม และเวลาที่ลูกค้าเอาไปวางที่ร้านนะครับ มันก็จะดูสวย นะครับ น่าซื้อมากขึ้นครับ ก็จะมีประมาณนี้ พอเราคัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะยก ใส่รถเพื่อที่ จะลากไปกองไว้รอลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการยกใส่รถกันนะครับ ว่าจะทำยังไงมาเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ รถเข็นแบบที่ผมได้ใส่อยู่นี้นะครับ มันก็จะเข็นได้เที่ยวนึงก็ จะใส่ได้ประมาณ100ต้นนะครับ หรือว่า100ถุงนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับ เวลาลูกค้าสั่งผมก็จะเตรียมรอหรือว่านำมากองไว้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ นำมากองไว้ก่อน พอลูกค้าเข้ามาถึงเราก็จะได้ขึ้นให้เขาได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับรถก็มาแล้วนะฮะ รถก็มารอขึ้นแล้วครับ เจ้านี้เขาก็จะมาขึ้นแต่ดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองวันนี้ผมก็ได้ขาย 500 ต้นนะฮะ ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่ เข้ามาซื้อที่ไร่นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเรียงกันนะครับ ว่าเขาจะเรียงกันยังไงนะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเรียงกันนะครับ นี่นะฮะ วิธีการเรียงนะครับ การเรียงแบบนี้เขาก็จะเรียง แบบ slope นะครับ หรือว่า วิธีการเรียงแบบ slope ก็คือการตั้งขึ้นตั้งขึ้นไปนะครับ ตั้งขึ้นแล้วก็ทับทับกันไปแบบนี้นะฮะ หลายๆท่านนะครับ อาจจะคิดว่ามันจะช้ำไหมนะฮะ ก็ขอบอกเลยนะครับว่า มันก็จะมีช้ำบ้างนะครับ แต่ก็จะไม่มาก นะครับ นี่นะฮะ ก็รถคันหนึ่งนะครับรถถ้าหากเป็นตอนเดียวแบบนี้ก็จะสามารถขึ้นได้ประมาณ 4,000 กว่าต้นถึง 5,000 ต้นก็สามารถขึ้นได้นะครับ นี่นะฮะ นี่ก็จะมาอีกเจ้าหนึ่งแล้วนะครับ มาอีกคันหนึ่ง อันนี้ก็จะมาขึ้นดาวเรืองเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะขึ้นไปไม่มากครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากให้เพื่อนได้ ดูนะครับว่าวิธีการขึ้นต้นไม้หรือว่าเรียงต้นไม้เป็นยังไง เพื่อที่เพื่อนๆนะครับ จะได้มีพลังหรือว่ามีกำลังใจในการทำนะครับ ในการเพาะผักสวนครัวเพื่อจำหน่ายกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็ฝากเพื่อนๆช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไร่ปลื้มด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ